ดนตรีก็เล่นกันไปเราก็ทำกิจกรรมในส่วนตรงนี้เนาะการจะให้ดนตรีเลิกก็รู้สึกว่าขาดความสนุกก็ปล่อยเขา ในส่วนนู้นเขาเล่นก็เล่นกันไปเราก็ทำหน้าที่ของเรา อ้าวครบไหมเอ่ย อ้าวครบแล้ว เชิญทุกท่านนะครับกล่าวคำถวายน้ำที่จะมาส่งพระพุทธและพระสงฆ์นะครับตั้งนะโมพร้อมๆกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง พุทธรูปัง สังฆัสสะ นิยาเท มะ ทุติยัมปิ อิมัง พุทธรูปัง สังฆัสสะ นิยาเท มะ ตาติยัมปิ อิมัง พุทธัสสะ นิยาเท มะ สาธุเอาเชิญเลยครับเชิญเลยด้านหน้าด้านหลังสงน้ำพระสงฆ์สงน้ำพระพุทธหลอกก่อนนะครับแล้วก็สงน้ำพระสงฆ์กัน ด้านหน้านั้นก็จะมีหลวงพ่อแป๊ะ อดีตเจ้าวาดวัดภูกลางใหญ่แล้วก็มีหลวงพ่อท่านพระครูมนตรีโกศล หรือว่าหลวงพ่อเกียวอดีตเจ้าวาดวัดภูกลางใหญ่ที่สร้างวิหารสร้างศาลาการเรียนจัดสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในวัดก็หลวงพ่อวิมลกิจโกศลนะครับเป็นผู้จัดสร้างขึ้นมาให้กับเรารุ่นหลังนั้นได้ดูได้ชมกันอย่างที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นกันในขณะนี้ ฉะนั้นคุณงามความดีของหลวงพ่อท่านพระครูวิมลกิจโกศลนั้นสุดที่จะพรรณนาสุดที่จะบรรยายได้ถ้าคนเก่าๆก็จะรู้นะครับคำว่าหลวงพ่อเขียวนะครับเป็นพระนักพัฒนาพระก่อสร้างถาวรวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างภายในวัดนะครับ เชิญนะครับเชิญส่งน้ำพระพุทธและส่งน้ำพระสงฆ์พร้อมกันเลย มาท้ายนะครับขวดเอาไว้ท้ายเลยทั้งกลางก็มีตะเกียบคอยรองรับอยู่คณะกรรมการเราคอยดูด้วยนะครับ ขวดนะครับขวดจะมีตะเกียบนะครับตัว
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง ฮัลโหล
น้ำนะครับอย่าเพิ่งก่อน
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
อยู่ที่ขายธูปขายเทียนนะครับน้ำนะครับไม่ต้องมาจากบ้านก็ได้ ที่วัดที่มีคอยบริการนะครับ ไปบูชาได้เลยน้ำนะครับน้ำอยู่ที่กอง ขายธูปขายเทียนพอนะครับ อยู่ทางทางทิศตะวันขึ้นเลย น้ำมีครับเดินไปทางด้านหน้านะครับ ทางทิศตะวันขึ้นสุดเลย ก็มีคอยให้บริการทุกอย่างไม่ต้องกลัวมาที่วัดคุ้งยางใหญ่แล้วมีการมีภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเรามีให้ เรามีให้พร้อมเลย ท่านไม่ต้องนำมาจากบ้าน อ่าที่เป็นขวดแล้วก็มีนะครับช่วงกลางก็มี ที่กระติกเอาไว้พอช่วงปลายๆนี่ก็มีถุงนะครับ ซึ่งคณะกรรมการของเราก็เตรียมถุงเอาไว้ เตรียมถุงเอาไว้ เชิญครับเชิญคณะศรัทธานะครับทุกท่านนะครับที่จะมาสรงน้ำพระพุทธและสรงน้ำพระสงฆ์ เป็นการทานนะครับหนึ่งปีก็จะมีงานอย่างนี้หนึ่งครั้ง ซึ่งวัดคุ้งยางใหญ่ก็เป็นวัดสุดท้าย ในวันมหาสงกรานต์นะครับวันนี้เป็นวันสนุกสนานกับพี่น้องชาวตำบลบ้านสวนกัน ส่วนเวทีก็จะมีดนตรีเพลงมีการทำบุญตักบาตร เฉลิมฉลองกองพระป่ากันที่ศาลาตักบาตรที่ศาลาของวัดคุ้งยางใหญ่นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้คณะศรัทธาของเราก็มาร่วมทำบุญตักบาตรกันเราเคยกระทำกันมาอย่างนั้นทุกปีปีนี้ก็เช่นเดิมกันนะครับในวันที่สิบหกเป็นพระป่าวันที่สิบเจ็ดนั้นก็ทำบุญตักบาตรกัน โยมพระไม่ต้องตั้งสำรับ เพราะว่าทางวัดเรามีโรงครัว ทำโรงครัวทั้งเช้าและก็ ตอนเพล ฉะนั้นโยมพระไม่ต้องมาตั้งสำรับเลย ขอบอกกันต่อกันไปนะครับโยมพระไม่ต้องตั้งสำรับ พรุ่งนี้ทางวัดมีโรงครัว ทั้งเช้าทั้งเพล รับรองว่าลูกพระของท่านไม่อด พรุ่งนี้เช้านะครับวันที่สิบเจ็ดเช้าก็มีการทำบุญตักบาตรกัน อย่าเพิ่งกลับกันนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันกล่าวคำถวายผ้าเปลี่ยน เปลี่ยนของพระนะครับณเวลานี้ท่านนั้นนำผ้าของพระเปียกหมดแล้วฉะนั้นเราก็มีผ้านุ่งไว้คอย ทักทาย ทุกท่านก็ ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพแต่ละเช้าที่ผ่านมาที่ทำบุญตักบาตรสามเช้านั้น ก็มีคณะศรัทธานั้นมาซองเป็นผ้า ผ้านุ่งของพระนะครับ พอสงน้ำเสร็จแล้วเราได้กล่าวคำถวายกัน ครับเชิญนะครับคณะศรัทธาทุกท่านนะครับณเวลานี้ ทางคณะกรรมการเราก็กำลังประกอบพิธี อาบน้ำพระพุทธและอาบน้ำพระสงฆ์กัน เป็นบุญใหญ่นะครับครั้งนี้นะครับเป็นบุญใหญ่ อาจจะเป็นกาลทานหรือเป็นมหาบุญ ท่านจะผ่านโอกาสอย่างนี้เข้าไปอีกนานนะครับอีกสามร้อยหกสิบห้าวันถึงจะมีอย่างนี้สักครั้งหนึ่ง แต่ละวันเราก็ทำกันไม่ได้อย่างนี้นะครับหนึ่งปีถึงจะมีหนึ่งครั้ง วัดไหนเขาจัดก็เป็นการทานเหมือนกันณเวลานี้วัดคุ้งยางใหญ่ก็กำลังจัดอยู่ก็มีโอกาสแล้วนะครับ
ยิ้มหน่อยได้โยมพา
เราก็มาร่วม สงน้ำพระพุทธสงน้ำพระสงฆ์พร้อมกันในวันนี้นะครับ หลวงพ่อเสริมไม้ลอยให้พระอันก็ได้ ถึงไหม เอาไม้ลอยไปให้พระถึง